บอกเซลล์เครื่องน้ำแร่นะครับ กับเซลล์เครื่องเกลือ ซึ่ง 2 เครื่องนี้ ก็จะให้ใช้ สลับกันทำงานนะครับ ในลักษณะ ใช้ 1 standby 1นะครับ ในกรณีที่ต้องการค่าคลอรีนเราก็ เปิดเครื่องเกลือนะครับ เครื่องเกลือก็จะเป็นกระบอกเซลล์เกลือตัวนี้นะครับ ส่วน เครื่องน้ำแร่ก็จะเป็นกระบอกเซลล์น้ำแร่ตัวนี้นะครับ ค่าเกลือที่รักษาในสระนะครับ ก็อยู่ประมาณ 2,000 ppm นะครับ ซึ่งเครื่องเกลือก็ยังพอ สามารถที่จะผลิตได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเราต้องการ boost ค่าคลอรีนคือผลิตคลอรีนให้ได้เยอะ เราก็ต้อง เตรียมเกลือหรือไม่ก็ใส่เกลือเพิ่มเข้าไปในสระประมาณ 4,000 ppm นะครับ ตอนนี้ เราทำการเติมน้ำ ในท่อทางดูด เสร็จแล้วเติมในตะกร้านะครับ ส่วน ระบบท่อเองก็จะมีท่อน้ำประปาให้สำหรับลูกค้าต่อนะครับ ไว้สำหรับ เราอาจจะไม่ต้อง เปิดฝาตะกร้า เราใช้วิธีเปิดน้ำประปา แล้วก็ ไล่น้ำประปาเข้าไปในท่อ ทางดูดจากสระแล้วก็ ที่ตะกร้าปั๊มนะครับ เราก็อาจจะเปิดหมุน ให้มันคลายตัวเพื่อให้อากาศออกนะครับ น้ำก็จะเข้าไปแทนที่นะ พอน้ำเต็มตะกร้าเราก็ปิดนะครับ แล้วก็วิธีการไล่อากาศเราก็ได้ไล่ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผม